สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแดดๆ เห็นหน้าเจ้าของสวนแหน่จักมือเนาะ ไอเห็นแต่บักทั่วหลายพี่น้องกะ ถามเขามาว่าคนปลูกเป็นหน้าตาจังใดเพราะว่าที่ผ่านมาถ่ายวิดีโอลงมีแต่รูปบักทั่วบ่มีรูปเจ้าของสวนเลยนะคะ นี่สิพามาเบิ่งบักทั่วเด้อพี่น้องกะสิใส่มือจับมือถือเด้อนี่จักหน้อยนี่แดดแน่จักหน้อยพี่น้องถ่ายตอนแดดเนาะ อ่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจังไดอันนี้คือ เก็บมาแล้วประมาณเดือนกว่าๆเด้อจ้ะเด้อ เก็บมาแล้วประมาณเดือนกว่าๆแล้ว เก็บตั้งแต่เดือนมีนาตอนนี้ถ้าแม่นบักทั่วไอ้ข้างเขาก็สิว่าบักทั่วขอดข้าง อันนี้เป็นบักทั่วแบบบ่มีข้างเขาก็สิว่าอัน มันสุดแล้วเนาะมันแต่ว่ายังออกดอกออกหน่วยอยู่ได้พี่น้องนี่สังเกตเบิ่งว่าจะเห็นดอกที่ออกนะคะ ตอนนี้มาถ่ายตอนแดดๆเพราะว่าหยัง คือเอาหน้าเจ้าของออกกล้องออกวิดีโอ เพราะว่ามีวิดีโอบางส่วนที่ทางเพจอื่นเพิ่นเอาไปตัดต่อโฆษณาขายพี่น้อง ซื้อก็ให้เบิ่งดีๆเด้อว่าเป็นของแท้หรือของหยังจากเจ้าของสวนจริงบ่เพราะว่ารูปคู่มือนี่มันสามารถ เอาของกันไปได้เนาะขายตาม หยังนี่ยังสีเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นออนไลน์ ให้พี่น้องเลือกซื้อจากเพจที่เขาเป็นเจ้าของสวนจริง ๆ แล้วก็รูปเจ้าของสวนจริง ๆ เลือกเบิ่งโปรไฟล์ว่าเขาปลูกจริงบ่เฮ็ดจริงบ่ มันเป็นแบบนั้นอีหลีบอนะคะ อันนี้ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่ขนาดขอดข้างแล้วเบิ่งหน่วยที่ละนี่ เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์สีขาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์สีขาวแบบบ่มีข้างเด้อจ้ะ ให้พี่น้องเลือกซื้อดีๆ เบิ่งดีๆนะคะ ว่าพันธุ์มาจากไส บางท่านเพิ่นโทรมาสอบถามว่าซื้อมาแล้วผัดเป็นหน่วยสั้นๆน้อยๆแข็งๆเพราะว่า เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องกะใส่วิจารณญาณในการเลือกซื้อของเจ้าของให้ดีเด้อ แต่ถ้าบ่มั่นใจอีหลีก็ให้ซื้ออยู่ทางเพจนี่ก็ได้นะคะนี่ เป็นถั่วฝักยาวแบบไร้ค้างนี่หน่วยขาวหน่วยยาวหน่วยใหญ่เบิ่งที่ละพี่น้องนี่ ลูกขาวลูกยาวลูกใหญ่ ปลูกเองพี่น้อง เก็บเอง ขายเมล็ดพันธุ์เองนะคะ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งภาพก็จะสั้นๆแน่พี่น้องเพราะว่ามันแดดเนาะ อันนี้ก็คือ เก็บ เกี่ยวมาแล้วประมาณเดือนกว่าๆก็สิมีหญ้ามีหยังขึ้นเต็มจังซี่ล่ะพี่น้อง อันนี้คือของแท้ของจริงบ่แม่นรูปเพื่อการโฆษณา อันนี้ปลูกจริง ๆ ขายจริง ๆ เก็บจริง ๆ นะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ส่วนมากทางเพจนี่สิบ่ให้อัน สิบ่ให้ทักคอมเมนต์ inbox นะคะ พี่น้องเพื่อความปลอดภัยและก็มั่นใจของลูกค้า ให้โทรเข้ามาเว้ามาจาให้โทรเข้ามาสอบถามได้ว่ามันเป็นจังไดมาจังได นะคะ นี่คือของแท้จากทางสวนนะคะ หลายคนเพิ่นกะสอบถามเขามาว่ามันแท้บ่อีหลีบ่นี่เด้อจ้ะเฮาก็สิได้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว ขนาดหน่วยขอดหน่วยหยังเลยเด้นี่พี่น้องเอาไว้ถ้าตำเนาะ ยังจงไว้ถ้าตำจริงๆกะสมพ่อหึงข้างแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ นี่ ตอนนี้อาจจะแดดแน่จักหน้อยถ่ายตอนแดดเนาะนี่ เด็ดให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยนี่ค่ะ นี่ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยนะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจกะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ ที่เบอร์ที่ให้ไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ